ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนอนบ่อนไส้การพบกันของพ่อลูกสอง จูชูอวิสายศีรษะแสดงออกว่านางก็ไม่รู้หากท่านพี่ไม่วางใจมิสู้ลองคิดหาวิธี ทำให้คุณชายเว่ยไม่อาจกลับมาได้ทันเวลาเป็นพอได้ยินเช่นนั้นดวงตาของเซียวเชียนไหวไหววูบราวกับกำลังคิดอันใดอยู่จูชูอวีนั่งอยู่ด้านข้างเขาใบหน้านิ่งสงบและมีรอยยิ้มอันอ่อนโยน บนเขาที่มีทิวทัศน์บรรยากาศงดงามแห่งหนึ่งนอกเมืองเฉินโจวหนานกงมั่วนั่งหัวเราะอยู่ในศาลาบนเนินเขาขณะมองดูเด็กแฝดชายหญิงวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานรวมถึงซังเจี้ยวที่นั่งอยู่บนหินก็มองพวกเขาพร้อมรอยยิ้มด้านข้างของนางมีซังเนียนเอ๋อและองค์หญิงฉังผิงนั่งอยู่ด้านหลังมีชวีเหลียนซิงจือซูหมิงฉินคอยปรนนิบัติไม่ไกลออกไปหนานกงหุยและฉินจือสวีกำลังยืนพูดคุยกันอยู่ องค์หญิงฉังผิงมองหลานชายหลานสาวพร้อมรอยยิ้มเอ่ยด้วยรอยยิ้มบางอ่านอ่านก็ช่างเถิดเยาๆนั้นชอบเคลื่อนไหวอยู่แต่ในจวนตลอดเวลาก็น่าสงสารนานๆได้ออกมาทีคงมีความสุขมากทีเดียว หนานกงมั่วเองก็รู้สึกผิด นางและเว่ยจวินมั่วไม่อยู่เพื่อความปลอดภัยจึงไม่มีใครพาเด็กๆออกมาเดินเล่นอย่างมากก็เดินเล่นอยู่ในเมืองเท่านั้น อาจารย์อานั้นสามารถพาเด็กๆออกมาได้ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยแต่ว่าอาจารย์อาหรืออาจารย์ใครก็ดูแลเด็กไม่เป็นดังนั้นจึงช่างเถิดจัดการธุระในจวนเรียบร้อยแล้วหนานกงมั่วจึงอาศัยจังหวะนี้พาครอบครัวไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ออกมาเดินเล่น ตรงหน้าด้านล่างของเนินเขานั้นเป็นแม่น้ำหลีเจียงเงยหน้ามองไกลออกไปผืนป่าไร้ขอบเขตในฝั่งตรงข้ามดูกว้างขวาง หนานกงมั่วยิ้มเอ่ยอีกไม่กี่วันก็ดีแล้ว องค์หญิงฉังผิงชะงักตั้งสติได้จึงเข้าใจว่าหนานกงมั่วหมายถึงสงครามความวุ่นวายอีกไม่นานก็จะจบลงแล้วถอนหายใจออกมาโดยไม่รู้ตัวแม้หลายปีมานี้สงครามไม่ได้กระทบมาถึงเฉินโจวแต่ว่าผู้อพยพลี้ภัยจากด้านนอกเข้ามาก็มีไม่น้อยหลายปีก่อนชาวเมืองเฉินโจวต้องหนีออกไปผ่านไปไม่กี่ปีเฉินโจวก็กลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขด้านนอกกลับวุ่นวายแทน ชวีเหลียนซิงเอ่ยด้วยรอยยิ้มก็ใช่นะสิเจ้ากะได้ยินมาว่าเมืองเผิงและอวินตูฝั่งนั้นได้รับชัยชนะครั้งใหญ่หนิงอ๋องนำทัพปิดล้อมเขาชิงอวินคิดว่าอีกไม่นานก็คงได้รับชัยชนะเช่นนี้แล้วจินหลิงก็คงอยู่ใกล้แค่เอื้อม หนานกงมั่วนวดหัวคิ้วเอ่ย หากทุกอย่างราบรื่นแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดี องค์หญิงฉังผิงมองหนานกงมั่วลังเลอยู่ชั่วครู่เอ่ยถามอุสยาหากมีสักวันที่พี่สามยึดจินหลิงได้ เจ้ากับจวินเอ๋อวางแผนเยี่ยงไร หนานกงมั่วชะงักนางไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้และไม่คิดว่าองค์หญิงฉังผิงจะเอ่ยถามคำถามนี้ หนานกงมั่วเอ่ยเสด็จแม่มีความคิดอย่างไรหรือไม่เพคะมองชวีเหลียนซิงเล็กน้อยส่งสายตาให้นางชวีเหลียนซิงสบตาดึงจือซูและหมิงฉินออกไปเล่นกับเด็กๆองค์หญิงฉังผิงถอนหายใจเอ่ยหลายปีมานี้เคยชินกับชีวิตสงบสุขที่เฉินโจวแล้ว เพียงคิดว่าต้องกลับจินหลิงข้าก็เกิดความกลัวขึ้นมา อนาคตพวกเราก็อยู่ที่เฉินโจวใช้ชีวิตสงบสุขดีหรือไม่ หนานกงมั่วนิ่งเงียบนางแทบอยากตอบตกลงกับองค์หญิงฉังผิงแต่นางก็รู้ดีว่าไม่อาจทำได้หากมีสักวันที่เยี่ยนอ๋องปกครองใต้ล่าแล้วจริงๆเว่ยจวินมั่วจะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยหย่ออยู่ที่เฉินโจวคงเป็นไปไม่ได้อีกด้านกองทัพเฉินโจวจะเป็นอย่างไรนับเป็นปัญหาใหญ่แต่ว่าตอนนี้กองทัพเฉินโจวใช้การได้แล้วไม่ว่าอยากแยกตัวออกจากกองทัพโยโจวหรืออยู่รวมกันต่างก็เป็นปัญหาใหญ่หนานกงมั่วไม่รู้ว่าตอนนั้นเยี่ยนอ๋องใหญ่จึงตอบรับแผนของเว่ยจวินมั่ว แต่ความคิดของเว่ยจวินมั่นนางพอเข้าใจอยู่บ้างเพียงแต่เยี่ยนอ๋องจะยอมหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่อง เพียงแต่ความปรารถนาขององค์หญิงฉางผิงที่จะอยู่อย่างสงบในครอบครัวคงไม่อาจเป็นไปได้อย่างน้อยในระยะนี้ก็คงไม่อาจเป็นไปได้ เห็นนางไม่เอ่ยปากองค์หญิงฉางผิงก็เข้าใจว่าตนเองคิดง่ายเกินไปทำได้เพียงถอนหายใจออกมาช่างเถิดอย่างไรครอบครัวของเราก็ยังอยู่ด้วยกัน หนานกงมั่วยิ้มเอ่ยเสด็จแม่วางใจเป็นพอเพคะมีหม่อมฉันกับจวินมั่วอยู่ต่อไปจะไม่มีเรื่องใดอย่างแน่นอน เสด็จแม่เพียงดูแลอานอานกับเยาเยาให้เติบใหญ่ก็พอแล้วเพคะ องค์หญิงฉังผิงพยักหน้าเบาหันไปมองเด็กทั้งสองที่นั่งเล่นอยู่บนพื้นดวงตากลับมีความกังวลจางๆเสียงแหลมคมผ่าอากาศออกมาจากในป่าหนานกงมั่วใจเต้นผลักองค์หญิงฉังผิงออกไปลูกธนูหนึ่งดอกผ่านหน้าของนางไปร่วงลงไปยังแม่น้ำหลีเจียงจวินจู่ระวังน้ำเสียงอ่อนหวานของชวีเหลียนซิงเปลี่ยนเป็นแหลมดังขึ้นมาเอาตัวเข้ามาบังหนานกงมั่วที่กำลังคุ้มกันองค์หญิงฉังผิงอยู่ เหลียนซิงหนานกงมั่วผลักชวีเหลียนซิงออกพร้อมกวาดตามองหนึ่งรอบลูกธนูที่พุ่งตัวแหวกอากาศมานั้นเฉี่ยวหัวไหล่ของนางไป ชุดสีม่วงพลันถูกย้อมเป็นวงสีแดงเข้ม ในที่ลับตากลุ่มชายชุดดำทยอยปรากฏตัวขึ้นหลิวหันอุ้มเยาๆขึ้นมาขณะเดียวกันซิงเว่ยก็เข้าไปอุ้มอานอานต่างคนต่างกอดเด็กเอาไว้ในอ้อมอกห่างออกไปฉินจือสวี่และหนานกงฮุยเห็นเหตุการณ์รีบพุ่งตัวเข้ามาหนานกงมั่วหรี่ตาลงเอ่ยเสียงเข้มพาเสด็จแม่และเด็กทั้งสองออกไปก่อนพี่รองพาเนียนเอ๋อกลับเข้าเมืองไปก่อน หนานกงฮุยกอดซังเนียนเอ๋อเอาไว้ด้วยมือเดียวพร้อมเอ่ยเอ่ยอันใดกันจะให้พวกเราทิ้งเจ้าหนีไปก่อนอย่างนั้นหรือ หนานกงมั่วเอ่ยอย่างไม่เกรงใจพวกเจ้าอยู่ก็รั้งทางหนีของข้าจวินจู่ซิงเว่ยและหลิวหันอุ้มเด็กทั้งสองเอาไว้ด้านข้างมีสังเจี้ยวที่ดึงกริชสั้นของตนเองออกมาใบหน้าจริงจัง ซิงเว่ยเอ่ยเสียงเข้มในป่ามีอีกไม่น้อยล้วนเป็นยอดฝีมือหากไม่ใช่ยอดฝีมือพวกเขาก็คงไม่มารู้ตัวเอาป่านนี้ ใบหน้าเย็นเยือกของหนานกงมั่วจับจ้องไปยังป่าเขาตรงหน้าองครักษ์ด้านหน้ากำลังต่อสู้กับชายชุดดำที่พุ่งออกมาก่อนไม่ต้องดูหนานกงมั่วก็เดาได้ว่าคนพวกนี้เป็นใคร ซิงเว่ยหลิวหันพวกเจ้าพาเสด็จแม่และเด็กทั้งสองกลับเมืองไปก่อน หนานกงมั่วเอ่ยเสียงเรียบ ชวีเหลียนซิงกุมบาดแผลที่ไหล่เดินเข้ามาเอ่ยเสียงเข้มจวินจู่เป้าหมายของคนเหล่านี้คือท่านท่านกลับไปกับองค์หญิงและคุณชายน้อยคุณหนูน้อยเถิดเจ้ากะ หนานกงมั่วเอ่ยเสียงเรียบเจ้ารู้หรือไม่ใยตอนนี้พวกเขาถึงไม่ยิง ชวีเหลียนซิงนิ่งเงียบหนานกงมั่วเอ่ยเพราะพวกเขาอยากจับเป็นหากข้าเคลื่อนไหวเวลาต่อไปเกรงว่าทุกคนคงถูกลูกธนูปักจนเป็นตะแกง ใบหน้าของคุณชายฉินทะมึนขึ้นอย่างหาได้ยากพวกเขาไม่มีทางมีมือยิงธนูมากมายเพียงนั้นฝีมือยิงธนูกับวรยุทธ์นั้นเป็นคนละเรื่องไม่ใช่ผู้มีวรยุทธ์ร้ายกาจทุกคนจะยิงธนูได้ดีและมือยิงธนูโดยทั่วไปวรยุทธ์ก็ไม่ได้ดีนักเกรงว่าอีกฝ่ายคงไม่อาจแฝงตัวเข้ามาอยู่ในนี้ได้ง่ายๆมุมปากของหนานกงมั่วยกยิ้มหยันพวกเขาไม่ใช่เพิ่งแอบเข้ามาเป็นแน่เกรงว่าคงมาก่อนพวกเราหนึ่งก้าวซ่อนตัวอยู่ในนั้นตั้งนานแล้วกระมัง สีหน้าของฉินจือสวี่ไม่น่ามองยิ่งขึ้นเขาลูกนี้แม้ไม่ได้ใหญ่แต่ก็ไม่เล็กหากจะแอบซ่อนคนเอาไว้ในเขาแห่งนี้คงไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าการออกมาเที่ยวเล่นวันนี้เพิ่งตัดสินใจเมื่อคืน นั่นหมายความว่าจวนเฉินโจมีสายลับของสำนักหอธารา มีสายลับไม่ใช่เรื่องแปลกอันใดไม่เพียงจวนเฉินโจวังจือเซียวก็มีสายลับสำนักหอธาราสำนักหอธาราเองก็มีสายลับวังจือเซียวแต่คนพวกนี้มิใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงความลับของอีกฝ่ายได้มิเช่นนั้นพวกเขาคงทำลายสำนักหอธาราไปนานแล้วหรือบางทีพวกเขาอาจถูกสำนักหอธาราทำลายไปแล้ว แต่ครั้งนี้อีกฝ่ายอยู่ในจวนเฉินโจอย่างน้อยน่าจะมีตำแหน่งหรือได้รับความเชื่อใจ เวลาเพียงชั่วครู่ฉินจือสวีพิจารณาผู้คนที่มีความเป็นไปได้ทั้งหมดในหัวของเขาแต่ยังไม่ทันให้เขาได้นึกถึงข้อสงสัยพลันมีเสียงหัวเราะดังออกมาจากในป่าซิงเฉิงจวินจู่ช่างฉลาดจริงๆน่าเสียดายที่รู้ตอนนี้ก็สายไปแล้ว หนานกงมั่วกลับไม่โกรธแต่อย่างใดเพียงมองเข้าไปในป่าเอ่ยในเมื่อมาแล้วก็ออกมาซ่อนหัวโผล่หางนั่นเป็นการกระทำของหนู เสียงหยันดังออกมาจากในป่าในที่สุดคนที่อยู่ในป่าก็เดินออกมาด้านหลังของเขามีกลุ่มชายชุดดำที่เป็นมือยิงธนูและมือสังหารมากมายของสำนักหอธารา คนที่เอ่ยอยู่ในชุดคลุมสีเทาใบหน้าถูกปิดบังเอาไว้เหลือไว้เพียงดวงตามาดร้ายคู่นั้น หนานกงมั่ว เจ้าคงไม่คิดว่าสุดท้ายจะมาตายอยู่หน้าบ้านตนเองกระมัง ชายในชุดสีเทาเอ่ยด้วยรอยยิ้มเย็น หนานกงมั่วพยักหน้าข้ากลับไม่คิดว่ากงวีเฉินจะเล่นสกปรกเพียงนี้ชายชุดดำด้านหลังคนในชุดสีเทาจ้องหนานกงมั่วด้วยความโกรธแต่ชายชุดสีเทานั้นกลับไม่ใส่ใจตอนนี้คนที่โชคร้ายคงไม่ใช่กงวีเฉินมีพวกเจ้าอยู่ในมือต้องกลัวเว่ยจวินมั่วจะไม่ยอมแพ้อีกหรือ เจ้าเป็นใครกันด้านข้างหนานกงฮุยเอ่ยถามขึ้นเสียงดังดวงตาข่มขู่จ้องมองไปยังคนในชุดสีเทา คนชุดเทาชะงักยิ้มเย็นเจ้าลองทายดูสิว่าข้าเป็นใครหนานกงมั่วเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร หนานกงมั่วแม้แต่คิดก็คร้านจะคิดเอ่ยเสียงเรียบเจ้าหน้าหรือก็อดีตชูกัวกงหนานกงไหวมิใช่หรือท่านพ่อไม่เจอกันนานดูเหมือนว่าท่านจะดูไม่ค่อยสบายนัก ได้ยินเช่นนั้นหนานกงฮุยหัวใจกระตุกหันกลับไปมองคนชุดเทาทันทีคนชุดเทาเงยหน้าหัวเราะเสียงดังยกมือขึ้นมาดึงผ้าบนใบหน้าออกหนานกงมั่วสมแล้วที่เป็นบุตรีของข้าหนานกงไหวเห็นเพียงผืนผ้าร่วงลงไปเผยให้เห็นใบหน้าซูบผอมดูมีอายุโผล่ออกมาจากผ้าพร้อมกับดวงตาเย็นชาคู่นั้น ทำให้คนรู้สึกว่ามองเขามากอีกสักหน่อยคงหวาดกลัวจนขนลุกขนพอง แต่แม้จะเปลี่ยนไปมากหนานกงฮุยยังคงมองออกในปราดเดียวไม่ใช่หนานกงไหวจะเป็นใครได้ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หกเป้าหมายของหนานกงไหวหนึ่ง ท่าน ท่านพ่อน้ำเสียงของหนานกงฮุยแหบแห้งเล็กน้อย หนานกงไหวส่งเสียงหยันเอ่ยเจ้ายังคิดว่าข้าเป็นพ่ออยู่หรือสำหรับหนานกงชวีบุตรชายคนโตและหนานกงมั่วบุตรีผู้นั้นในความรังเกียจหนานกงไหวก็ยังภูมิใจอย่างประหลาดแต่กับหนานกงฮุยบุตรชายคนรองผู้นี้หนานกงไหวกลับไม่มีความรู้สึกใดๆมากนัก อย่างไรในสายตาของหนานกงไหวคนนี้ทั้งไม่กตัญญูและไม่มีความสามารถเหมือนบุตรชายคนโตและบุตรีจะมีหรือไม่มีก็ได้ หนานกงฮุยก้าวขึ้นไปด้านหน้ายืนขวางอยู่ตรงหน้าหนานกงมั่วกัดฟันเอ่ยท่านคิดจะทำอันใด หนานกงไหวส่งเสียงไม่พอใจเอ่ยไม่ได้เรื่องหลบไปเห็นแก่ที่เจ้าเป็นบุตรชายของข้าข้าจะไว้ชีวิตเจ้าหนานกงฮุยยังคงส่ายศีรษะท่านพ่อข้าไม่มีทางปล่อยให้ท่านทำร้ายมั่วเอ๋อ ท่านทำเรื่องเลวร้ายมามากแล้วหรือว่าแม้แต่บุตรีและหลานของตนเองยังไม่อาจปล่อยไปได้ ดวงตาของหนานกงไหวไหววูบ มองเด็กทั้งสองที่ถูกซิงเว่ยและหลิวหันกอดเอาไว้อยู่ด้านหลังหนานกงมั่วยาวๆซบอยู่ในอ้อมแขนของหลิวหันมองคนตรงหน้าอย่างสงสัยไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวเลยแม้เพียงนิดอันอันเองก็อยู่ในอ้อมแขนซิงเว่ยเงียบๆทว่าไม่ได้มีความสงสัยเช่นยาวๆเพียงมองภาพตรงหน้าเงียบๆมองหนานกงไหวเล็กน้อยพลันเบื่อหน่ายหลับตาลงอยู่ในอ้อมแขนของซิงเว่ย หนานกงไหวยิ้มเย็นปล่อยนางไปหรือนางกับหนานกงชวีลูกเนรคุณนั่นเคยคิดจะปล่อยข้าหรือลูกเนรคุณสองคนนี้ยามนี้ยังคิดกบฏ เจ้ายังกล้าเอ่ยแทนนาง เจ้าเองก็ไม่รู้จักกตัญญู หนานกงมั่วไม่คิดจะหารือกับหนานกงไหวว่าใครที่ติดหนี้ใครเอ่ยเสียงเรียบพี่รองไม่ต้องเอ่ยแล้ว ในเมื่อวันนี้เขามาที่นี่จะปล่อยพวกเราไปได้เยี่ยงไรยิ่งไปกว่านั้นต่อให้เขาคิดจะเปลี่ยนความคิดก็คงยากคนด้านหลังเหล่านั้นไม่ใช่คนของเขา เจ้าช่างฉลาดนักหนานกงไหวหัวเราะเหยียดหยัน หนานกงมั่วเม้มริมฝีปากยิ้มบางไม่เอ่ยสิ่งใดมากเพียงเอ่ยในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ลงมือเถิด ลงมือหรือหนานกงไหวเอ่ยหากไม่อยากให้คนข้างหลังของเจ้าต้องบาดเจ็บข้าขอเตือนเจ้าให้ยอมจำนนเสียเถิด หนานกงมั่วยิ้มร่า เช่นนั้นคงต้องขอโทษแล้วข้าไม่เคยรู้จักการยอมจำนนยังเอ่ยไม่ทันจบเห็นเพียงหนานกงมั่วยกมือขึ้นโยนบางอย่างออกไปอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันก็เอ่ยเสียงเข้มไป ยิงธนูหนานกงไหวเอ่ยเสียงดัง หยุดจับเป็นอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นขณะเดียวกันก็คว้าหนานกงไหวหลบไปอีกฝั่งควันสีม่วงพุ่งกระจายขึ้นมาทันทีบดบังสายตาของคนตรงหน้าขณะเดียวกันซิงเว่ยและหลิวหันที่อยู่ด้านหลังก็คว้าตัวคนที่ไม่มีวรยุทธ์แล้วถีบตัวลอยออกไปจากเนินเขา มือสังหารของหอธาราเองก็รู้ว่าพวกเขาจะทำเช่นนี้ไม่สนใจว่าควันสีม่วงนั้นจะมีพิษหรือไม่กลั้นหายใจพุ่งเข้าหาทันทีหนานกงมั่วยื่นมือไปคว้าแส้งดงามที่เอวออกมาสะบัดเข้าใส่คนที่จะพุ่งเข้ามาหาขณะเดียวกันอีกมือก็สะบัดอาวุธลับออกไปชายชุดดำหลายคนล้มกองลงไปบนพื้น ควันสีม่วงไม่นานก็หายไปมองไปด้านหน้าอีกครั้งพบว่านอกจากหนานกงมั่วและหนานกงหุยแล้วก็มีองครักษ์เหลืออยู่เพียงไม่กี่คนกลุ่มคนที่เดิมยืนอยู่ด้านหลังได้หายไปแล้ว หนานกงไหวสีหน้าทะมึนขึ้นส่งเสียงหยันเอ่ยเจ้าคิดว่าพวกเขาจะหนีรอดไปได้หรือ หนานกงมั่วกระชับแส้ยาวในมือเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจลองดูสักหน่อยจะเป็นไรไป ท่านพ่อเหมือนจะลืมแล้วเฉินโจวไม่ใช่พื้นที่ของกงอวิเฉินยิ่งไม่ใช่พื้นที่ของท่านข้ากลัวว่าหากท่านยังยื้อต่อไปอย่าว่าแต่จับคนเลยแม้แต่ชีวิตของท่านเองก็คงจะเอาไม่รอดกระมังดวงตาของหนานกงไหวทะมึนขึ้น วาจาของหนานกงมั่วจี้ไปยังจุดอ่อนของเขาพอดีจุดอ่อนของเขาอย่างไรเฉินโจวก็เป็นถิ่นของเว่ยจวินมั่วและหนานกงมั่วมิเช่นนั้นเขาพายอดฝีมือมามากมายใหญ่ต้องเลือกลงมือที่นี่ เพราะในเมืองเฉินโจวพวกเขาไม่มีแม้แต่โอกาสให้ลงมือ ไม่นานหนานกงไหวพลันหัวเราะออกมาเจ้าคิดว่าข้าไม่เตรียมตัวหรือ หนานกงมั่วหลุบตาลงเอ่ยเสียงเรียบในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็คงต้องดูว่าใครโชคดีกว่ากันแล้ว ลงมือหนานกงไหวกวาดตามองชายชุดดำอย่างไม่พอใจเมื่อครู่หากไม่ใช่เพราะเขาห้ามไม่ให้ยิงธนูคนพวกนั้นจะหนีไปได้ง่ายๆหรือพวกเขามีเวลาไม่มากสถานที่แห่งนี้ไม่ได้ห่างจากเมืองเฉินโจวไกลนักไม่นานก็คงมีคนเห็นสัญญาณที่หนานกงมั่วส่งออกไปและรีบมาพวกเขาต้องจัดการให้จบโดยไว ชายชุดดำผู้นั้นกลับไม่ใส่ใจในเมื่อเจ้าสำนักของพวกเขาเอ่ยแล้วว่าให้จับเป็นแน่นอนว่าไม่อาจทำให้คนตายแล้วค่อยนำกลับไปมิเช่นนั้น เจ้าสำนักคิดจะเอาโทษขึ้นมาเกรงว่าคงหนักยิ่งกว่าทำภารกิจไม่สำเร็จยิ่งไปอาจปล่อยหนานกงไหวที่ไม่รู้มาจากที่ใดถึงได้เอาแต่ออกคำสั่ง เจ้าสำนักให้ฟังหนานกงไหวเพียงเพื่อจับคนที่เจ้าสำนักต้องการให้ได้แต่ไม่ได้มอบคนเก่งกาจไปอยู่ในมือหนานกงไหว ไม่ต้องเอ่ยสิ่งใดมากมือสังหารของสำนักหอทาราพลันแบ่งเป็นสองทางทันทีหนึ่งทางคือมุ่งหน้าตามลงเขาไปอีกหนึ่งส่วนพุ่งตรงเข้าหาหนานกงมั่วเห็นได้ว่าคนเหล่านี้ต้องการจับเพียงหนานกงมั่วเท่านั้นทว่าลงมืออากับหนานกงหุยและเหล่าลูกน้องอย่างโหดเหี้ยมไร้ความประนีต่อสู้กันมาหลายกระบวนท่าทำให้หนานกงหุยตั้งรับไม่ทันหากมิใช่เพราะมีหนานกงมั่วคอยปกป้องไม่แน่ว่าร่างกายอาจถูกแทงทะลุไปหลายแผลแล้ว หนานกงไหวยืนอยู่อีกฝั่งมองไปยังหนานกงมั่วที่เคลื่อนตัวผ่านกลุ่มคนและต่อสู้อย่างดุเดือดราวกับยอดฝีมือไม่ได้ด้อยไปกว่ามืออสังหารของสำนักหอธราหนานกงไหวเหม่อลอยอย่างหาได้ยากนึกถึงหนานกงมั่วที่อยู่ตรงหน้าอีกทั้งหนานกงชวีที่เจอในสนามรบรวมไปถึงเมืองซื่อที่ไม่ได้นึกถึงมานานหนานกงไหวจิตใจเลื่อนลอยขึ้นมา ชีวิตนี้ของเขาขึ้นสุดลงสุด แต่มาจนถึงตอนนี้เขากลับมองไม่ชัดว่าสิ่งที่ตนเองได้ทำมาทั้งหมดนั้นมีเหตุผลให้เอ่ยได้เต็มปากเต็มคำตามที่เขาคิดเอาไว้หรือไม่หากไม่มีเรื่องเหล่านั้นเขาจะยังคงเป็นชูกัวกงผู้สูงส่งมีภรรยาที่ทำให้ผู้คนต้องอิจฉารวมไปถึงบุตรชายบุตรสาวที่ดีเลิศใช่หรือไม่ ระวังในระหว่างที่หนานกงไหวใจลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวดาบคมก็พุ่งเข้ามาหาเขาชายชุดดำด้านข้างขมวดคิ้วยื่นดาบในมือไปปัดป้องดาบที่พุ่งเข้ามามองหนานกงไหวด้วยสายตาแปลกประหลาดหนานกงไหวเองก็ตกใจกับเหตุการณ์กระทันหันเมื่อครู่รีบเก็บงำความคิดเหล่านั้นไปตั้งใจมองสถานการณ์ตรงหน้าเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วใครจะยอมให้อภัยใครได้เล่า อย่างไรอีกฝ่ายก็มีคนมากพวกหนานกงมั่วถูกบีบถอยไปยังขอบไหล่เขาร่างกายของหนานกงหุยได้รับบาดเจ็บถึงสองแผลหนานกงมั่วสีหน้าทะมึนเอ่ยหนักแน่นพี่รองพวกท่านไปก่อน หนานกงหุยกระชับกระบี่ในมือแน่นเอ่ยข้าจะทิ้งเจ้าแล้วหนีไปก่อนได้เยี่ยงไรจะไปก็ไปด้วยกัน หนานกงมั่วก็ไม่เอ่ยอันใดกับเขามากยกเท้าถีบเขาลงไหล่เขาไปมองเห็นหนานกงหุยยืนไม่มั่นคงกลิ้งลงไปหนานกงมั่วออกคำสั่งพาเขาไปก่อนองครักษ์ทั้งสองพยักหน้า ถีบตัวกระโดดตามลงไปยังไหล่เขาหนานกงหุยยังไม่ทันได้กลิ้งหลายตลบก็ถูกหิ้วซ้ายขวามุ่งหน้าลงเขาไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ